กุ้งสดหอยแครงของผมนะครับเรามาดูกันเลย ใส่น้ำเชื่อมคาราเมลลงไปหนึ่งกระบวยนะคะถ้าใครไม่ทานหวานก็ต้องลดนะคะอันนี้เป็นน้ำปลาร้าของน้ำยัวยำค่ะ ใส่น้ำมะนาวคั้นสดนะคะลงไป เพิ่มความหอมด้วยมะนาวหนึ่งซี่ค่ะบีบไปเลยต่อมานะคะใส่พริกน้อยๆค่ะเพราะน้องไม่ทานเผ็ดแล้วเราก็ใส่ผงชูรสโอ้โห ใส่ผงชูรสลงไป เราใส่ผงปริศนาที่ไม่ยอมบอกค่ะและหลังจากนั้นก็คนนะคะคนคนคนพอให้เข้ากันนะคะเข้าน้ำเข้าเนื้ออร่อยนัวๆไปเลยจ้า ต่อมา เราใส่นี่เลยกุ้งสดตัวใหญ่ๆแล้วก็หอยแครงค่ะลงไป ฮะ เอ่อปูม้า ม้าสุกค่ะใส่ลงไปคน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 นะฮะ นี่แล้วก็ใส่จานค่ะ กุ้งสดหอยแครงจ้า